Ask Idea ทีนี้กลับมาที่ละครซีรีส์เกาหลีกับหนังเกาหลีเนี่ย
ครับ
มันถึงจุดสูงสุดหรือยัง
เออผมว่าจุดสูงสุดมันผ่านมาแล้วแต่ว่าผมว่ามันไปได้ต่อมันอยู่ที่ว่าเรื่องที่เขาผลิตออกมาเนี่ย
ค่ะ
เรื่องไหนมันจะมาโดนเรา
อืม
เพราะผมเชื่อว่าทุกหนังที่ผลิตมันก็โดนของเกาหลีไปก่อนอยู่แล้วแต่ว่าพอมันเข้ามาเนี่ยในปริมาณเยอะๆปีหนึ่งสามสิบเรื่องเนี้ยมีกี่เรื่องที่โดนเรา
แสดงว่านี่เป็นขาลงของเกาหลี
อาจจะแค่อาจจะแต่ผมเชื่อว่าเป็นแค่ช่วง
อืม
อะ ถ้าเป็นกราฟ
drop drop
ถ้าเป็นกราฟ
ครับก็มันจงลงอย่างเนี้ยมันอยู่ตรงเนี้ย
อืม แต่ก็ยังไม่ได้
โอ้ย
นี่คือ
ลงขนาดนี้เลยเหรอครับ
หล่นลงทีเดียว <chuckles>
<laughs> ใช่เพราะว่าตอนนี้สิ่งที่ที่เบอร์หนึ่งเลยเวลาคนพูดถึงเกาหลีคืออะไรรู้ไหมฮะท่อง
อะไรคะ?
ท่องเที่ยว
อ่า
อ๋อ สถานที่ท่องเที่ยว
ไม่อย่างนั้นสายการบิน low cost จะเพิ่มขึ้นเรื่อยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆแม้แต่เอเชียที่พาไปเกาหลีเรา
อืม เพิ่ม
อืม
ต้องไปเปิดเปิดรู้ใช่ใช่นั่นแหละ
route ค่ะ
อืม
แสดงว่าการท่องเที่ยวกำลังบูม
อืม
แล้วตามมาด้วยความสวยความงามเครื่องสำองสำอางอย่างเงี้ย
ค่ะ อันนี้พลาดไม่ได้นะ
อืม อืมอืมอืม
อ่าอ่าใช่
ค่ะ
อืม
หนังอาจจะอยู่ลำดับที่สามที่สี่ของเกาหลีก็ได้อันดับสามอาจจะเป็นอาหารและภาษาอย่างเงี้ย
อืม
ส่วนหนังก็จะลงมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
แต่เครื่องสำอางที่นั่นเนี่ยราคาถูกมากถูกจริงๆอ่ะ
เป็นยังไงบ้างคะอาจารย์ น่าซื้อไปหมดเลย
ซื้อมาแล้ว
ค่ะ
ซื้อ
นี่มันมีมันมีระดับอาจารย์ถ้าเกิดแบบพวก
มีเกรดยังไงบ้างคะ?
พวกตามแหล่งช้อปปิ้งส่วนใหญ่จะเป็นของเน้นวัยรุ่นไงฮะ
อืม
เพราะว่าคนเกาหลีส่วนใหญ่ใช้แบรนด์เนมนะ
ค่ะ
อืมก็ถ้าของที่ที่พวกคนเกาหลีแล้วก็เลยจุดวัยรุ่นไปเขาจะซื้อตามห้าง
ค่ะ
แต่ถ้าเป็นจุดแหล่งช้อปปิ้งก็จะซื้อวัยรุ่นทำแพ็กเกจสวยๆแล้วก็เปลี่ยนบ่อยๆ
อืม มีหลายย่านนะ ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
เบ้นเคยอ่านตำราวิชาการที่เขาวิเคราะห์กันมาแล้วว่า หนังเกาหลีเนี่ยถือว่าประสบความสำเร็จในบ้านเรา เพราะเขาสอดแทรกวัฒนธรรม สอดแทรกทุกอย่าง อยากขายของก็มี
อืม
อือฮึ
ในซีนพระเอกนางเอกใช้ของมือถือเกาหลีน่ารัก
อ่า
ๆ อาหารการกิน เอ๊ะ เขากินอะไร ต๊อกโบกิคืออะไร จะต้องไปหามากินด้วยอาจารย์พี่แซม
แฟนพันธุ์แท้หนังเกาหลีคนหนึ่งนะครับ
<chuckles> อันนี้ชอบมากเป็นการส่วนตัวอืม
เอาอนาคตดีกว่าเทรนด์อนาคตข้างหน้าของหนังเกาหลีเนี่ย
ค่ะจะเป็นยังไงต่อ?
อนาคตตอนนี้ของหนังเกาหลีนะครับคือเขาก็คงรู้ว่าเขา drop แล้วก็ดาราส่วนใหญ่ถ้าเป็นผู้ชายนะ
ครับ
จะเริ่มไปเกณฑ์ทหารกันบ้างแล้ว
อืม
จะขาดช่วงพอขาดช่วง
เป็นกฎหมายที่เข้มข้นทีเดียว
ก็จะจะปั้นดาราใหม่ขึ้นมา
เดี๋ยวดาราเขาเด็กขนาดนั้นเหรอเขาเกณฑ์อาหารยี่สิบเอ็ดเท่าบ้าน
ค่ะ
ไม่ใช่เขาเขาเหมือนกับว่า
เราหรือเปล่า
ผ่อนผันไหมคะ?
ผ่อนผันไปจนถึงสุดแล้ว
อ๋อ
สุดแล้วก็ทำอะไรไม่ได้ต้องเข้าไปเกณฑ์ทหารอย่างเงี้ย
อ่า
มันอยู่ในช่วงผลัดใบสร้างดาราใหม่ๆ
อืม ค่ะ
อืม
บางครั้งพอรู้ว่ากระแสมัน drop สร้างดาราใหม่ไม่ได้ดึงนักร้องมาเล่นสิ
อืม
นักร้องที่มีฐานแฟนคลับอยู่แล้วดึงซุปเปอร์จูเนียร์มาเล่นสิดึงอะไรอ่ะดงบังชิงกิดึงอะไรมาเล่นอย่างเงี้ย
ค่ะ
อืม
คือมันก็เหมือนสร้างดาราไม่ทันแล้วก็เอาพวกนี้มาแล้วหนังมันก็ถ้ามันจะดังนะมันก็ดังเพราะพระเอกนางเอกที่มีฐานแฟนคลับแล้วอะไรเงี้ย
อืม
ผมว่าจะใช้ตรงนี้ไปสักพักหนึ่งรอดาราเก่าๆกลับมา ดาราที่เราคุ้นเคยกลับมาอย่างเงี้ยฮะแล้วผมว่ามันก็จะขึ้นอีกรอบ
แล้วก็ ค่ะ ถือได้ว่าเขามีแผน หนึ่ง แผน สอง ตลอดเวลา อย่างงี้ไหมคะ
ใช่ฮะใช่ฮะ
ก็เลยรักษาความพีกไว้ได้ค่อนข้างดี
ครับผม
ค่ะ
คือผมรู้สึกว่าคนไทยมีไอเดียอย่างคุณคุณแกปปี้เนี่ย
ครับ
ค่ะ
ก็คือเป็นคนหนึ่งซึ่งเอาความชอบของตัวเอง
อืม
นะครับมาเป็นอาชีพได้ด้วย
ค่ะ
ครับ
อยากให้พูดแรงบันดาลใจตรงนี้ให้กับคุณผู้ชมทางบ้าน
มีความสุขแค่ไหนได้ทำสิ่งที่เราชอบ
ใช่คุณพ่อคุณแม่ดูอยู่หรือว่าลูกหลานดูอยู่อะไรอย่างเงี้ยเขา
ค่ะ
ครับ
แบบว่าคือถ้าเกิดว่าชอบอะไรสักอย่างหนึ่งไปให้สุดเลยอย่างเงี้ยอยากให้คุณเบญจพลให้แรงบันดาลใจกับ
ใช่อันนั้นมันเป็นคำพูดที่ที่ถูกต้องคือเวลาเราชอบอะไรสักอย่างหนึ่งขอเราขอขอให้เราทุ่มเทกับมันนะครับแล้วก็รู้มันให้จริงแล้วก็ไปให้สุดทางอย่างที่เราจะไปสุดได้เหมือนคนสะสมของเราก็สะสมให้ได้มากที่สุดหรือว่าคนชอบรักการท่องเที่ยวก็จะไปให้ได้มากที่สุดอย่างเงี้ย
อืม
อย่างผมเนี่ยมันเหมือนกับว่าถ้าจุดหนึ่งเกาหลีหนังเกาหลีมันเราจะดูแต่หนังเหรอ
อืม
เราจะดูแค่หนังแล้วเราก็มีความสุขเราก็ยิ้มแค่นี้เหรอ
จะอิ่มตัวไหม?
อืม
อ่ะคุณทำอะไรมีประโยชน์กว่านี้ไหม
อืม
ผมสามารถสอนภาษาได้ผมสามารถบอกเล่าวัฒนธรรมผมสามารถแนะนำสถานที่ได้ถูกไหมฮะแล้วทำไมเราจะไปอยู่เฉยๆล่ะ
ค่ะ
เราก็ออกไปเรียนรู้แล้วก็เผยแพร่สิ่งที่เราชอบให้คนอื่นต่อ
อื
ถูกไหมฮะ
ม
กว่าจะได้เป็นแฟนพันธุ์แท้เกาหลีกว่าจะได้เป็นเป็นไกด์
อ่าฮะ
กว่าจะได้มาทำเล่นตลาดหุ้นเกาหลีเนี่ย
อ่ะครับ
ลงทุนไปขนาดไหนครับ
ต้องอยู่กับมันนะต้องอยู่กับมันทุกวัน
ขนาดไหนอยากรู้คุณผู้ชมน้องๆที่อยากเป็นแฟนพันธุ์แท้อยากรู้
คิดเป็นปริมาณ
ใช่ต้องต้องขนาดไหนถึงจะได้
อาจารย์เมื่อก่อนเมื่อก่อนผมชอบดูหนังผมก็เก็บเยอะนะแต่พอหลังจากผมเป็นแฟนพันธุ์แท้ผมต้องเก็บเยอะกว่าก่อนเมื่อก่อนอีก
ค่ะ โอ้โฮ
<laughs> เพราะทุกคนก็ถามอะไรดีอ่ะ
อืม
อันนี้อะไรล่ะอันนั้นอะไรล่ะ
ต้องกว้านมาก่อน <chuckles> มาศึกษา
อ่าแล้วตอนนี้มันไม่ใช่แค่หนังแล้วอาจารย์ตรงนี้ช่วงนี้ที่มากำลังมาของเกาหลีคือรายการเกมโชว์
ค่ะ
โอ
รายการ
อ๋อ
้
คอนเสิร์ต
ครับ
เรียลิตี้อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมก็ต้องหาความรู้ใส่ตัวเพื่อตอบคำถามคนอื่นให้ได้
แต่ในบ้านเราที่ได้เห็นเนี่ยเป็นเก่าๆทั้งนั้นเลยนะเกมโชว์เอยอะไรเอยเนี่ย
ใหม่ๆมันก็มีอาจารย์
อืม
แต่ว่ามันอยู่ในอีกวงหนึ่งผมก็เสียดายว่าของนี้ทำไมไม่ทำให้มันออกมามากกว่านี้
ค่ะ
อืม
เพื่อมาแทนที่หนังไง
อืม อย่าง
อืม
อืม
Star King นี่ โอ้โฮ
อะไรแบบนั้น
ติดงอมแงมเลย
อ่าเราเหลือเราเคยมีอะไรอะ Family Outing อะไรทางนั้นน่ะที่มันก็ดัง
อันนี้ก็ชอบนะ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ออกทางอย่างเงี้ยทางสื่อเยอะมันก็เลยแบบว่า
อืมอาจจะเป็นเฉพาะทางต้องเสียตังค์ดูหน่อยค่ะ
อย่างที่เราดูพวกเกมโชว์ต่างๆเกาหลีเนี่ยมันมันมันปีสองปีที่แล้วแล้วใหม่ๆดูที่ไหนครับคนดูอยากดูดูยังไง
ตอนเนี้ย อินเทอร์เน็ตทั้งนั้นเลยครับ
อืม
หรือก็หาช่องทางนะใครแบบใครอยากรู้
แล้วมี Subtitle ไหมคะ?
เอออินเทอร์เน็ตแล้วแปลยังไงอ่ะ
<chuckles> มันจะมีกำแพงอยู่นะคะ
อืม
อ่าถ้าเป็นผมผมก็ดูสดๆนะ
ค่ะ
ถ้าเป็นถ้าเป็นใครที่สนใจคงต้องอาจจะต้องรอ YouTube เล็กน้อยครับ
อืม ค่ะ
อ่านะครับ
อย่างของคุณ Gappy เองเนี่ยมองว่า
ครับ
อนาคตมีโอกาสไหมที่อาจจะเลิกดูหนังเกาหลีไปเลย แล้วไปเปลี่ยนดูหนังชาติอื่น
ไม่มีทาง
อันนี้ confirm ร้อยเปอร์เซ็นต์
ไม่มีทางไม่มีทาง
ได้รักไปแล้ว
ถึงแม้ว่ากระแสมันจะตกลงมาหรือว่าเรื่องราวมันซ้ำๆเดิมๆเป็นรีเมคอะไรอย่างนี้ก็ยังดูอยู่
อืม ค่ะ
ใครจะทิ้งเธอไม่เป็นไรเกาหลีฉันไม่ทิ้งเธอแน่นอนไม่ต้องห่วง
โอ้โฮ หล่อตรงเนี้ย
ไปเกาห
อ่า
<chuckles>
ลีมากี่ครั้งแล้ว
โอ้ย สิบแล้วมั้ง
อะให้ยืมนิ้วเท้านิ้วมือนับ
ไม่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 ถึงขนาดนั้นไม่ถึง
แต่ว่าไปแต่เกาหลีใต้เกาหลีเหนือไม่เคยไม่เคยไป
ไม่ไม่ไม่เคยยังไม่
<chuckles> อย่าดีกว่าเนาะ
ไม่ไม่กล้า
ค่ะ
เขาเขายังไม่เปิดประเทศให้ไปด้วย
เปิดฮะ
เปิดแล้วไปได้แล้ว
เปิดเปิดก็เปิดให้คนเกาหลีเองเนี่ยแหละไป
อืม
คนเกาหลีใต้เนี่ยไป
แต่แล้ว แล้วคนต่างชาติจะไปเกาหลีเหนือได้ไหมตอนนี้
ก็ไปได้ก็ไปได้ฮะแต่ว่า ก็มันก็ยังไม่คงไม่ค่อยมีอะไรน่าสนใจสำหรับเรา
แพงอะสิแพง
ไม่แพงหรอกครับแต่ว่าต้องเข้าเกาหลีใต้ก่อนไงแล้วก็ค่อยๆกระเถิบไปตามชายแดน
อาจจะต้องมีเรื่องเอกสารอะไรที่ต้องดำเนินเยอะหน่อยไหมอะ
ไม่ครับเข้าง่ายแต่ว่าคงเข้มหน่อยเหมือนเราไปชายแดนเหมือนเหมือนเราไปพม่าไปลาวเนี่ยไปทำอะไรที่ชายแดนแล้วเข้าไปเลย
อ๋อ เหรอคะ ค่ะ
อืม
เขามีโปรแกรมทัวร์แบบบังคับ ต้องไปดูไอ้นี่ต้องไปดูไอ้นี่
อ๋อ
อ
มีทหารคอยดูเนี่ยแล้วคุณก็ออกมาอะไรอย่างเงี้ยครับวัน
ืม ค่ะ
อันนี้โดนมาแล้ว
เดียว
เป็นยังไงบ้างอาจารย์พี่แซม
ทั้งโสมทั้งนู่นนี่นั่นไม่ได้อยากรู้เลยแต่ต้องดูเป็นไฟ
อืม ค่ะ
อืมอืมอืม
บังคับ
ค่ะ
นะนะครับเอาเวลาหมดแล้วคุณแกปปี้
น่าเสียดาย
ฝากอะไรกับคุณผู้ชมหน่อยสมมุติว่ามีคนอยากจะ follow หรือว่ามีเว็บไซต์มี
มีช่องทางอะไรที่ติดต่อคุณ
อ๋อได้ครับ
Gappy ได้
ก็ เป็น Facebook แล้วกันนะครับนะฮะดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก ดอท คอม สแลช แฮปปี้ แฮปปี้ทัวร์ไกด์ครับ
อืม
นะสะกดง่ายๆติดกันเลยครับมีช่อง
ค่ะ ตามตัวเลย
ติดต่อสอบถามให้ทำฟรีให้ไปออกรายการฟรีอะไรติดต่อมา
อีเมลด้วยค่ะ
อีเมลนะครับ gappy g a p p y underscore peerapon p e e r a p o n ครับ at yahoo dot com ครับยินดีตอบคำถามทุกอย่างที่เกี่ยวกับเกาหลีครับ
ค่ะ ใครอยากจะแบกเป้สะพายไปเที่ยวเกาหลีนะ
โอ้
แบบ Exclusive หน่อยก็ติดต่อได้เลย
ถามได้ถามได้ไม่ต้องจ้างผมก็ได้ถามผมก็ได้
อืม ยินดีแชร์ประสบการณ์
<laughs> ผมแนะนำให้ครับผม
อืม
ค่ะ
โอเควันนี้ครบถ้วนกระบวนความนะครับ
ครับผม
ก็เป็นอีกหนึ่งตัวอย่าง
ถ้าใครใครไม่อิ่มก็ติดต่อมาได้ตามช่องทางที่บอกไป
ค่ะยังกักไว้อยู่นะคะ ใครอยากรู้เรื่องเกาหลีเพิ่มเติมถามมาได้เลย
อยากรู้ว่าเรื่องนี้สนุกเรื่องไหนไม่สนุก
ได้
ค่ะ
ได้เหมือนกัน
ถามมาเรื่องนี้ซื้อดีไหม
อืม
ผมบอกได้เลยซื้อหรือไม่ซื้อดี
ค่ะ
อืม
อืม
โอเค วันนี้นะคะ ต้องขอขอบคุณมาก ๆ เลย ภาษาขอบคุณเกาหลียังไงคะ
ครับ
พูดยังไง
คำสาฮัมนิดา
คัมซาฮัมนิดา
คำสาฮัมนิดาคำสาฮัมนิดาได้ครับได้ครับ
พอได้ไหมคะน้ำสำเนียง ขอบคุณมาก
อะไรนะคำซาหำนิดา
ๆเลย ฮัมนิดานะคะอ่า
คำสาฮัมนิดา
โอเค ขอบคุณมาก ๆ เลยนะคะแล้วก็เดี๋ยวโอกาสหน้ามีโอกาสได้
ขอบคุณขอบคุณเช่นกันครับ
ถามตอบกันใหม่นะเกี่ยวกับเทรนด์เกาหลี
ครับ
เชื่อแน่ว่ามีประเด็นมากมายที่อยากจะคุย
ถ้ายังไม่เบื่อหน้าถึงจะมาอีกครับ
ค่ะยินดีเลยนะคะ
ครับ
ช่วงนี้พักกันครู่เดียวค่ะ ช่วงหน้ากลับมาชมคลิปการสะกดจิตนะคะ จาก My Clinic ค่ะ สักครู่เดียวค่ะ